มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒก้าวเข้าสู่ปีที่ 77 เดินหน้าปรับตัวรับโลกการศึกษายุคใหม่ในยุค AI ชูบทบาทมหาวิทยาลัยเพื่อสังคมภายใต้แนวคิด Love Growth for All มุ่งพัฒนานิสิตและบุคลากรสู่การเป็น Global Citizen อย่างรอบด้าน ขับเคลื่อน 5 มิติหลัก ยกระดับหลักสูตรนานาชาติ แพลตฟอร์ม Lifelong Learning และ AI University เปิดโอกาสการศึกษาอย่างเท่าเทียม ครอบคลุมนิสิตทุกกลุ่ม ตอกย้ำจุดยืน มศว ในฐานะสถาบันอุดมศึกษาที่สร้างคุณค่าและเติบโตไปพร้อมกับสังคม
ในปีที่ผ่านมาเนี่ย เราผลักดันให้นิสิตมศวเนี่ยอยู่ 3 ประเด็นด้วยกันนะครับ ประเด็นหนึ่งคืออยากให้เด็กเขาเป็น global citizen หมายถึงว่าเป็นเด็กที่มีบริบทในการเข้าใจศาสตร์ องค์ความรู้ในระดับสากลมากขึ้น ส่วนที่ 2 คืออยากให้เขามีบุคลิกภาพตามกรอบที่อยากให้เกิดขึ้น นอกจากห้องเรียนแล้วนะก็คือเล่น 7 ลักษณะที่ดีก็คือว่าเป็นนักสื่อสารที่ดี มีเป้าหมายชัดเจน มนุษยสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยม เป็นคนคิดบวก มีความเชื่อมั่นตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน แล้วน่าเชื่อถือ อันนี้ก็อยากให้เขามีมาก ๆ เลยนะฮะในข้อที่ 2 ข้อที่ 3 คือ เราอยากจะให้ นิสิตนักศึกษาของมศวเนี่ยมีบริบทของความเข้าใจทางสังคมมากขึ้นทำโครงการเพื่อสังคมให้มากขึ้นด้านการทำโครงการเพื่อสังคมเนี่ยก็เลยมีงบประมาณ ให้กับคณะสมสำนักเนี่ยระดับหนึ่งในการทำโครงการโดยให้นิสิตเนี่ยมีส่วนร่วมให้มาก ๆ ในการทำโครงการเพื่อสังคมงั้นเรายังยึดกรอบให้เด็กเป็น global citizen เด็กมีบุคลิกภาพดีแล้วก็ทำเพื่อสังคม อันนี้ 3 บริบทที่ตั้งธีมไว้ในปีที่ผ่านมาและปีนี้ดันมากขึ้นด้วยนะ step ต่อไปในปีหน้าก็อย่างที่แจ้งในห้องเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับว่าในปีหน้านี้เราจะมีหลักสูตร AI เพื่อสังคม เป็นหลักสูตรสำคัญที่จะทำให้เด็กเนี่ยเข้าสู่ global แล้วก็มีความเข้าใจเรื่องของโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงด้าน AI มากขึ้น อันนี้เป็นหลักสูตรหนึ่งสองก็คือว่า next step ต่อไปเนี่ยอยากให้นิสิตของเราเนี่ยมี healthy ในเรื่องของสุขภาวะองค์รวมมากขึ้น ก็คือว่าสุขภาพทางกาย ก็จะมีกิจกรรมหลายด้านที่ด้านของ healthy ของเด็กนะกายแล้วก็ใจ mental เนี่ย เรามีโครงการในการให้เด็กนั้นมีเรื่องของการดูแลจิตใจ ตอนนี้เราได้ทำความร่วมมือกับ ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทย เพื่อให้อาจารย์และเด็กเนี่ยได้มีโอกาสในการปฏิบัติธรรมนะฮะเรามีศาสนาอิสลามเราก็มีห้องละหมาดให้เด็กแล้ว เด็กพิการเราก็มีห้อง DSS Disabled Support Service Support Center นะฮะให้ครบ loop อันนี้เป็น step ที่อยากให้เด็กเขามี ปัญญา wisdom ต่างๆ leadership skill แล้วก็มี lifelong learning แล้วก็ด้านสังคม อันนี้เราเปิดกว้างให้เด็กเนี่ยได้มีโอกาสไปต่างประเทศ เป็น global ไม่ว่าจะเป็นการแต่งนิทรรศการไปดูงานวิจัย รวมทั้งบริบทอื่นๆในการให้เด็กได้มีโอกาสเปิดโลกกว้าง ไม่ใช่แค่ในห้องเรียนกิจกรรมภายในมหาวิทยาลัยนอกกรอบด้วยนะฮะอันนี้ก็จะเป็น next step ที่เราตั้งใจทำให้กับเด็กนิสิตนักศึกษาของมศวอย่างมีคุณภาพ รวมทั้งการหาทุนระดับนานาชาติให้กับเด็กด้วย รวมทั้งการให้เปิดโอกาสให้เด็กนั้นไปแสดงผลงานวิชาการงานวิจัยที่ผมบอกกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยเด็กได้มีโอกาสไปแสดงโขนที่งาน World Expo ที่ญี่ปุ่น ไปเสนอผลงานที่เจนีวา ไปเสนอผลงานที่เกาหลี ปีนี้ก็ไปเดือนมีนานี้ก็ไปอีกนะฮะ
วันนี้นะคะก็พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วก็เหมือนพอได้มารู้แผนการต่างๆ ที่ทางมหาวิทยาลัยเตรียมไว้ให้พวกเรานักศึกษาทั้งหมดก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็หวังว่าในอนาคตจะมีพัฒนาการไปเรื่อยๆ เพราะว่าพวกเราก็พร้อมที่จะรับ สิ่งดีๆ ที่อาจารย์มอบให้เสมอค่ะเกี่ยวกับเพลง
เหมือนตัวเพลงนี้ก็คืออยากจะให้ ทุกคนรู้จักมหาลัยเรามากขึ้นค่ะก็คือยิ่งรู้จักยิ่งรักเลยก็เลยทำเป็น MV ตัวนี้ขึ้นมาก็จะมีศิลปินหลายๆคนมา featuring ใน MV นี้นะคะวันนี้เราก็โชว์ไปด้วยเนาะก็ฝากด้วยนะคะ พวกเราได้เต้นกันหลาย location มากทั้งบนดาดฟ้าแล้วก็มีตรงสนาม สนามหญ้ากลางมหาลัยด้วยค่ะก็เป็น MV ที่สนุกมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบมาเต้นกันเยอะๆเพราะว่าท่าเต้นน่ารักมากๆเลยค่ะ
คือตัว MV นี้เองก็ไม่ได้ถ่ายแค่ที่วิทยาเขตประสานมิตรค่ะ มีถ่ายที่นครนายกด้วย แล้วก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่หาได้ยากมากที่เอาศิลปิน T-pop หลาย ๆ วงมารวมกัน ที่ไหนไม่มี มีแค่ที่นี่เลยค่ะมศว
เป็นการรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่
ใช่เนื้อหาในเนื้อเพลง
<laughs> เนื้อเพลงก็จะพูดถึงการเรื่องอะไรอ่ะ หนูรู้สึกว่ามันค่อนข้างทันสมัยมากๆเลยทั้ง เรื่องอะไรนะ
แรปการแรป
การแรปด้วยใช่แล้วก็
เหมือนเราใส่ detail เกี่ยวกับมหาลัยเข้าไปอะค่ะ แบบทั้ง lifelong learning หรือว่า
ใช่ใช่ใช่
ข้อมูลต่างๆของมหาลัยที่บ่งบอกถึงตัวชื่อเพลงเองที่บอกว่ายิ่งรู้จักยิ่งรักเลยค่ะ ไปร้องเพลง <laughs>
แล้วตัวคอนเซ็ปต์ตัวอะไรก็คือทำมหาลัย
เป็นทางมหาลัยจัดมาให้เรียบร้อยแล้ว
แล้ววันนี้ถือว่าโชว์ครั้งแรกไหมคะรู้สึกยังไง
อ๋อเป็นการไลฟ์ครั้งแรกของพวกเราเลยค่ะ
โชว์สดครั้งแรก
มีอะไรอยากจะฝากถึงคนทางบ้านเกี่ยวกับมหาลัย
อ่ะพูดบ้างเด็กๆไป
ก็จริงๆมหาลัยเรามีอะไรสนุกๆให้ทำเยอะค่ะเหมือนใน MV นั่นแหละแล้วก็รู้สึกว่า ให้ลองมาเรียนรู้กันแล้วก็เดี๋ยวจะรักเลยค่ะ
ก็พูดได้เลยว่ามศวเป็นที่ที่น่าเรียนมากๆแบบว่า สามารถเรียกอะไรเข้าถึงได้ง่ายมากแล้วก็อาจารย์ทุกคนน่ารักเพื่อนๆทุกคนน่ารักมากๆแล้วก็สวัสดิการดีมากๆค่ะทุกคนอาหารอร่อยสุดๆไปเลย
เดินทางสะดวกด้วย
ใช่แล้วก็เข้ามาเรียนกันเยอะๆได้เลยนะคะ